ยายทองย่างมาใต้ต้นไม้มงคลแม่จ้าหอมห้วยห้วยอยู่ หอมคักหอมแน่ยายทองเลยมาแวะมึงแม่จ้า สุกแล้ว ต้นขนุนต้นบักมี่เนาะจ้ะเนาะเป็นต้นไม้มงคล เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้หน้าบ้านก็ดีหลังบ้านก็ดีเด้อเพื่อนๆมันเป็น ต้นไม้มงคลหนุนข้างหน้าและหนุนข้างหลังนำจ้า หนุนไว้หน้าบ้านพร้อมหนุนไว้หลังบ้านพร้อมจังสิแม่เนาะจ้ะเนาะ มึงยายทองสิกลับกล่องนะจ้ะหอมแล้วเพื่อนๆหอมแล้ว สิถือตัดมือนี่ละจ้ะมึงหน่วยนี่ข้างใน หน่วยนี่ข้างในคักไงแน่นะจ้ะแต่ว่าหน่วยทั้งเทิงนี่สิสุกก่อน เพื่อนๆใหญ่ใหญ่ ยังอีกหลายจ้ะหุ่นเหลียวขึ้นไปทั้งเทิงนะจ้ะเหลียว ขึ้นไปทั้งเทิงยายทองบ่สามารถสิ ตัดตัดได้ว่าสิตัดทิ่มเนาะจ้ะซุ้มหน่วยน้อยๆว่าสิตัดทิ่ม ตัดบ่ถึงก็เลยปล่อยไว้เนาะจ้ะหน่วยใดพอตัด ได้ยายทองก็สิตัดนะจ้ะเนาะมันดกคักดกแน่เพื่อนมึงดู เป็นต้นไม้มงคลที่เป็นต้นไม้ที่ทนทานมึงดูจ้ะ ตอเขาตอต้นเก่าต้นเดิมได้ ได้หักได้ขาดไปแล้วนะจ๊ะได้ขาดไปแล้ว อันนี้เป็นแค่ต้นแหนงต้นแหนงที่เขาเกิดเขาปงขึ้นมาใหม่เขายังเป็นหมากให้เฮาได้อยู่ได้กินเพื่อนๆมึงดู อู้นะ อันนี้มันเป็นต้นไม้มงคลเด้อเพื่อนๆผู้ใดบ่มีกะ หามาปลูกไว้จ้ะ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้หนุน เป็นต้นขนุนหนุนข้างหน้าหนุนข้างหลังด้วย เขาปลูกไว้หลังบ้านนำปลูกไว้หน้าบ้านนำจังสิมันเป็นสิริมงคลเนาะจ้ะเนาะเป็นสิริมงคล ดูจ้ะยายทองสิตัด มื้อนี้ล่ะจะเอาไปบ่มสู่เพื่อนๆกินนะจ้ะ เออมึงดูจ้ะหล่นลงมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายายทองบ่มีความสามารถสิเอาไปได้เนาะจ้ะ เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวสิหาคนมายก ไปให้ หน่วยนี่เอาไว้ก่อนยังบ่ทันได้ตัดเด้อจ้ะหน่วยนี่ เดี๋ยวมันสุกยายทองสิพายมึงแต่ว่ายายทองคิดว่าสุกแล้วล่ะนี่เพราะว่าเขาหอมแล้วแม่จ้ะนี่ หอมแล้วนี่หอมห่วยห่วยอยู่เนาะจ้ะเนาะ